สวัสดีครับอยู่กับช่องพีทพาชมรถยนต์มือสองอีกเช่นเคย นะวันนี้มีรถเด่นประจำสัปดาห์นะครับรถน่าใช้ นะสำหรับ สายเที่ยวสายทริปสายครอบครัว สายแคมปิ้ง นะ คันที่ผมเอามารีวิวนะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย นะสุดท้ายเลยสำหรับ โฉมหน้าแชมป์นะแล้วก็ตระกูลเครื่อง หนึ่ง เค ดี นะครับ เครื่อง สามพัน นะ ตัวสุดท้ายของเครื่อง สามพัน เลย นะครับ ของ Fortuner เครื่อง สามพัน นี้ก็จบที่โฉมนี้เลย นะตัวนี้เป็น สามจุดศูนย์ วี ขับ สี่ นะ Full Time โฟร์ เป็นตัวขับ โฟร์ ขับ สี่ แบบ Full Time สายลุย สายลุยตัวจริงนะครับ เกียร์ออโต้ ภายในได้เป็นโทนสีดำแล้วตัวนี้ หล่อเข้มสวย ราคานะครับ นะตอนนี้ราคาซื้อหากันค่อนข้างสูง นะพอตัวนี้มันตัวลุย สายสายลุยหนักๆหน่อยเขาก็จะ เล่นหาตัวนี้แหละนะครับ ตัวหน้าแชมป์ตัวนี้แหละนะครับ เพราะมันเป็น full time ขับสี่มันลุยได้จริงนะ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยมันมันตอบโจทย์นะมันตอบโจทย์นะครับ ดูรายละเอียดกัน นะตัวนี้เป็นตัวท็อปขับสี่ก็จะมีในเรื่องของตัว pop-up ฉีดกระจก ตาไฟ นะ ฉีดโคมไฟนั่นแหละนะครับ เวลาไปลุยโคลนลุยอะไรก็ กดฉีด pop-up ได้นะครับ อ่านี่นะโฉมหน้าแชมป์ นะ เครื่อง สามพัน นะครับตระกูล หนึ่ง เค ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหนักเอาการอยู่ หนักเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับ ฝาของ Toyota นะหนัก รถคันนี้นะครับเป็นรถของบริษัทนะ ติดประกันชั้นหนึ่งตลอดนะครับ นะ ติดประกันชั้นหนึ่งตลอด มี ธรรมดาของรถที่ติดประกันชั้นหนึ่งนะครับแต่ละปีก็จะเคลมนู่นนี่นั่นนะอย่างคันนี้ก็เคลม เคลมรอยนะครับ เคลมร่องรอย นะ เคลมร่องรอยตลอดเคลมร่องรอยคือพวกเก็บงานสีนะเก็บงานสีเก็บร่องรอยขนมงขนแมวนะเป็นรถของผู้บริหาร ของบริษัท ตัวนี้น่าจะเป็นของบริษัททูนะครับ เดินทาง อาจจะเอาไว้เดินทางเอาไว้ทริปเอาไว้เดินทางตรวจสาขาประมาณนี้นะครับ เป็นรถของระดับจัดการ เป็นแอเรียเป็นเขต คันนี้นะครับ ฝาเดิมๆนะ นะครับ ในส่วนของเลขไมล์ คันนี้ก็วิ่งมาประมาณแสน แสนแปดแสนเก้านะเกือบสองแสนนะครับ นะ ล่าสุดนะครับเมทเนนสายพานที่แสนห้า นะครับ เครื่องยนต์แห้งๆสวยๆคือรถติดประกันชั้นหนึ่งตลอดไม่ต้องห่วงนะครับและรถบริษัทด้วย นะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอด นะ มีการเคลมนะ นะครับมีเคลมนิดหนึ่งนะครับมีเคลม เคลมกระจกนะ ใส่เป็นของเซนโกเบนนะครับ เป็นกระจกเป็นเซนโกเบนปกติของรถประกันชั้นหนึ่งนะครับ รอยสะเก็ดหินเดินทางหน่อยก็ เอะอะก็เคลมแล้วนะครับ เคลมเปลี่ยนเคลมเปลี่ยนโดยที่ไม่ได้คำนึงว่าเป็นรถมือสองแล้ว คนที่มาดูรถแล้วก็จะ ก็ต้องไล่หาประวัติกันอีกทีหนึ่งนะครับ นะ คันนี้เปิดราคาอยู่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับในท้องตลาดคันถ้าสภาพแบบนี้ก็ตีสักเกือบ แปดแสน หรือมีแล้วประมาณ เจ็ดเก้าเก้า นะครับ นะแต่คันนี้พิเศษนะ นะครับ พิเศษสุดๆวันนี้ นะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะครับมาดูสภาพมาลองขับได้นะครับ นะ มาดูสภาพลองขับได้ นะครับขับสี่ ดอกยางประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะแม็กเดิมยางเดิม สเปคเดิมนะที่ผมบอกว่าเดิมไม่ใช่ว่าติดมากับรถเดิมเลยนะก็เข้าใจกันว่าสเปคของยางเนี่ย สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะแม็กก็เป็นของติดรถอ่ะคู่ตัวรถนะฮะ เข้าใจกันนะครับ ราวหลังคาติดมาบันไดข้างติดมานะ สามจุดศูนย์ วี เอ็น Turbo นะครับต้องบอกว่าในช่วงที่ Fortuner นะครับนะ หรือว่า Toyota เนี่ยออกเครื่อง วี เอ็น Turbo มาเนี่ยนะครับ นะเป็นถือว่าเป็น เทคโนโลยี นะที่สุดๆแล้วนะครับหาตัวจับยากแล้วนะ ก็คือ วี เอ็น Turbo นี่ก็คือ Turbo แบบ แปรผันนะ ให้กำลัง ก็คือทำงานตามรอบนะความเร็วรอบต่ำก็มาต่ำนะไม่ต้องไปรอนะครับไม่ต้องไปรอก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ ถูกถูกใจนะครับไม่ว่าจะความเร็วต่ำความเร็วสูงเทอร์โบก็มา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 ได้นะครับ นะ ก็คือเรียกใช้แรงม้าเรียกใช้พลังได้ นะครับก็ถูกถูกใจมากนะครับก็เป็นผลทำให้มียอดขายครองอันดับหนึ่งมาตลอด นะโฉมนี้แหละนะหาตัวจับได้ยากเลย นะครับ วี เอส ซี นะครับขับสี่ Full Time นะตัวนี้ ก็คือมันเป็นขับสี่แล้วก็ถ้าจะพูดถึงเรื่องของ จะมีไว้ลุย นะจะมีไว้ลุยนะครับถ้าเปรียบกับตัวโฉมไม่ได้เช้นโฉมใหม่เนี่ย ตัวนี้ลุยได้ ลุยได้จริงกว่านะครับ ลุยได้สมบุกสมบันกว่า นะ คือผมบอกนะตัวนี้ได้เป็นภายในสีดำแล้วก็คือตัวสุดท้ายเลยพิเศษเลยนะครับ นะค่อยๆดูไป นะครับทำไมผมบอกว่าสภาพ ตัวนี้คุ้มค่านะครับ นะวัสดุหลังคงหลังคาพวกนี้นะครับ ยังแน่นยัง firm ยังดูดีนะเปรียบเสมือนรถใหม่ๆเลย นะครับอันนี้คือรถระดับผู้บริหารนะ นะครับ ใช้งานไม่ได้หนักนะ นะครับแต่วิ่งหน่อยนะว่าระดับผู้บริหารนี่เขาก็ต้องใช้รถ นะครับมีทริปมีเที่ยวมีอะไรบ้างนะครับ นะครับ ภายในโทนสีดำ นะสวยๆเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบยางอะไหล่ครบ สภาพสวย นะครับ นะก็ เครื่อง สามพัน ขับสี่นะเดินทางไกล ขับสนุกนะครับมี cruise control บล็อกนี้ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้านะ ในเรื่องของ ขับ ทางเรียบถนนลื่นถนนอะไรก็ได้เปรียบนะครับ ก็ได้เปรียบ เพราะมี traction control มี วี เอส ซี นะ กุญแจประมาณนี้นะ รีโมทนะครับเราคุ้นหูคุ้นตากันอย่างดีนะครับกุญแจประมาณนี้ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทกับสภาพแบบนี้นะครับถือว่าคุ้มค่าแล้วนะ นะครับ คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่นิยม นะครับไม่ว่าจะแต่งแบบ ออฟโรด นะหรือแบบ on-road ปกติแบบนี้ก็ มันก็ดูดี นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ มีสมรรถนะที่ดีแล้วก็ทนนะครับ ไม่ค่อยจุกจิกด้วย นะการออกตัวออกตัวก็ไม่อืดนะครับ ออกตัวดีกว่ารุ่นใหม่ด้วยซ้ำ นะครับเครื่อง สามพัน นะนะครับก็ต้องมองว่า เครื่องใหญ่แล้วก็ เหมาะสมกับน้ำหนักตัวเขาเกือบสองตันเนี่ยนะ ขนาดที่ว่าเป็นสองตันซะ นะครับ เครื่องเขาใหญ่เขาก็ต้อง สามารถที่จะนำพาตัวเขาไปได้ นะครับแล้วก็เป็นมีตัวสู้ด้วยนะครับยิ่งเป็น พวก traction พวกนี้นะครับแล้วก็ วี เอส ซี ระบบ ช่วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การลุย นะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ แบบขับสี่แบบ full time นะครับก็จะมี H H L แล้วก็ แอล แอล นะเกียร์เล็กๆตัวนี้นะครับ เกียร์อัตโนมัติห้า speed นะครับ นะ มีโหมด แล้วจอดแปะก็คือ shift lock ตัวนี้นะครับจอดแปะได้ หน้าจอหน้าจอก็แบบทูดินมี เนวี่นะครับในตัวนะ มีเนในตัว จอ ดี วี ดี แล้วนะครับตอนนี้มีกล้องหลัง แอร์ออโต้ คือภายในเมื่อมันตัดเข้ามาโทนสีดำแล้วก็พวกลายไม้ไม่ว่าจะตกแต่งที่หัวเกียร์แล้วก็ หน้าปัดตรงนี้แผงวิทยุคอนโซลตรงนี้มันทำให้มีความหรูหราขึ้นนะครับทำให้ดูดีขึ้นแล้วก็พวกเบาะ วัสดุเบาะโทนสีต่างๆพื้นมันเป็นสีดำด้านบนมันเป็นสีสว่างนะครับเนี่ยมันทำให้ ให้ดูสว่างตาไม่อึดอัดมาก แล้วก็พื้นสีดำมันตอบโจทย์ได้เพราะว่า เราใช้รถเนี่ยบางทีก็ในเรื่องของความสกปรกก็ต้องมีบ้างถ้าเป็นสีดำก็ดูแลง่ายนะ นะครับแล้วก็ ด้านบนเนี่ยมันจะออกสีสว่างๆมันก็ทำให้เราเวลาเดินทางไกลหรือว่านั่งอยู่ในรถนานๆเนี่ยไม่รู้สึกว่าอึดอัดสายตานะครับ เคมเลขไมล์นะตัวนี้เคมเรือนไมล์นะครับนะเช็คประวัติได้เลย วิ่งมาแล้วนะครับแสนแปดบวกกับอีก เจ็ดพันเจ็ด นะนี่เลขไอหน้าปัดไมล์ใหม่นะครับ นะรหัสศูนย์ยังอยู่เบิกศูนย์นะ นะครับ นะเขาไม่นั่งกอกันนะครับทุกวันนี้รถราคาประมาณนี้แล้วนะ ใช้ไม่ได้ก็คือต้องเปลี่ยนนะครับ คันนี้น้ำมันเต็มถังด้วยนะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มี cruise control นะครับ นะจะออกก็ได้นะถุงพลาสติกนะครับไม่รู้จะห่อไว้ทำไมนะ ก็ สภาพสวยนะครับนะร่องรอยการใช้งานก็มีบ้างตามสภาพตามเลขไมล์ที่ขับนะครับอย่างรอยถลอกนิดๆหน่อยๆพวกนี้ นะไม่ถือว่าเป็นประเด็นนะ นะครับ คันเกียร์ก็มีรอยถลอกนิดๆหน่อยๆบ้างนะครับขับมาเกือบ สองแสน โลจะไม่ให้มีรอยก็เป็นไปไม่ได้เนาะถ้าพูดตามหลักนะครับ แต่ถ้ามองว่าความคุ้มค่าความสวย แล้วก็ลุยได้นะครับผมว่าตัวนี้เหมาะมากนะครับ ราคาซื้อหา หลายๆที่ก็แตะ แปดแสน นะนะครับ นะครับหลายๆที่สภาพแบบนี้ผมมีแล้วล่ะเจ็ดเก้าเก้าแล้วล่ะนะครับไม่งั้นก็แตะ แปดแสน แล้วแต่วันนี้พิเศษนะครับถ้าใครสนใจรีบเลยนะครับโทรมาที่ ศูน เก้าหกหนึ่งสี่เก้าเก้าเก้าแปดห้า นะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ จัด แบบเต็มๆล้นๆได้เลยนะครับ ออกรถแบบฟรีดาวน์ได้เลย นะคันนี้พิเศษสุดๆนะครับ ดอกเบี้ยก็ เอาดอกเบี้ยพิเศษไปเลย นะครับ ปีหนึ่งสี่ สามจุดศูนย์ V เวียนเทอร์โบนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ นะโฉมสุดท้าย หายาก นะสภาพแบบนี้ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับคนที่หารถไว้ใช้งานนะครับ ไม่ควรพลาดสีดำสวยๆภายในสีดำด้วยนะครับโฉมนี้สุดท้ายแล้ว นะก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ